วันนี้ก็อยู่กับอีกหนึ่งใบครับผมครับใบเนี้ยผมก็ถือว่าทำมานานมากครับผมครับ ทำมา น่าจะหลายเดือนแล้วสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวเนี้ย เคยรีวิวไปแล้วครับผมครับแต่ยังไม่บอกราคาเพราะว่าไม่มีเวลามาคำนวณไม่มีเวลามารีวิวครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูครับตัวเนี้ยเป็นตู้ horn load ครับตัวเดียวที่ระเบียบใช้เลยแต่ตัวเนี้ยย่อมาเป็น1ใบนั่นเองครับผมเป็น1ดอกนั่นเองครับทีนี้มาดูข้างในตู้ว่ามีอะไรบ้างครับผมครับ แดนครับนี่หน้าตู้ครับหน้าตู้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวนั้นเลยนะครับผมยังเป็นตัวนั้นเลยโลโก้เอกซาวตัวนูนครับผมฟีเจอร์ข้างในต่างหากครับขันออกมานี่ครับดูข้างในครับผมครับข้างในก็ถูกออกแบบให้เหมือนตู้ horn load มากขึ้นครับทำไมถึงเป็นตู้ horn load ครับเพราะว่า ตู้ใบเดียวเนี่ยบางคนชอบดังแรงบางคนชอบส่งไกลครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งจุดเหมือนกันครับตู้ horn load ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปครับผมครับใครอยากได้เสียงที่แรงเสียงที่พุ่งก็ต้องตู้ horn load แต่ใครอยากได้เสียงที่เป็นละมุนครับเนียนๆก็ต้องตู้หน้าเปิดอย่างนี้จะเนียนแต่มันดีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปอย่างตัวเนี้ยตู้ horn load อย่างเงี้ยครับมันก็ได้มิติเสียงที่ส่งไกลมากขึ้นพลังงานถือว่าสู้ลมได้มากขึ้นครับผมครับก็เหมือนเราครับทำอย่างเงี้ยครับผมเห็นไหมครับเนี่ย เอามือใส่ปากนี้ก็สามารถส่งเสียงได้ไกลมากแล้วก็ตู้ตัวนี้มีการออกแบบเห็นไหมครับช่องลมเนี้ยออกแบบเพื่ออะไรครับเพราะว่าหนึ่งต้องการลมที่ออกมาตรงนี้มาตรงนี้ด้วยเพื่อช่วยกันผลักออกมาครับเพราะตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยทางด้านความถี่ต่ำเหมือนกันนะครับตัวนี้เสียงความถี่ต่ำเสียง mid low เนี่ยจะออกตรงนี้ถือว่ามากเลยครับผมครับแล้วก็ข้างบนครับเนี่ยมาดูข้างบนตู้ครับข้างบนตู้ครับก็มีการออกแบบใส่แผ่นเหล็กตรงนี้ทำไมถึงใส่แผ่นเหล็กตรงนี้ครับเพราะว่าผมอยากให้ดอกลำโพงมันติดกันครับคือขอบลำโพงเนี่ยต้องติดอีกขอบอีกฝั่งครับเพื่อลดจุด phase ของเสียงเยอะมากขึ้นครับผมครับทีนี้ดูข้างหลังครับก่อนดูข้างในพาดูข้างหลังก่อนครับด้านข้างด้านข้างก่อนด้านข้างก่อนด้านข้างเห็นไหมครับการออกแบบดีไซน์หูจับโลโก้เอกซาวครับชุดแขนแบบแข็งเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับนี่ดูข้างหลังครับนี่ข้างหลังครับมีโลโก้ เอกซาวด้วย1ตัวแล้วก็เพจ speakon ครับเนี่ยข้างหลังก็ จะมี high ครับแล้วก็ mid ครับผมอยู่อย่างนี้แล้วนะครับผมครับตู้เราจะได้2แบบคือใครอยากได้แบบสายเส้นเดียวเสียบก็ใช้ได้ใครได้แบบแยก mid low กับแหลมก็ได้เหมือนกันทั้ง2แบบครับอย่างนี้ก็เขียนบอกไว้ว่า1บวก1ลบเป็น mid 1บวกลบเป็น high ครับผมครับแต่ถ้าเป็น2ทางอีกแบบหนึ่งเราก็มีเพจหลังให้ใหม่อีก1ชุดครับผมครับทีนี้ผมจะพาดูแกะดอกลำโพงเราว่ามันอยู่สภาพยังไงครับผมครับไปจะพาชมข้างในครับเปิดมาครับก็จะมีผ้าห่มครับ1ผืนสำหรับตรงนี้ครับทำไมถึงใส่นี้ครับเพราะว่าเห็นไหมครับทุกจุดจะเป็นผ้าห่มทั้งหมดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลดเสียงสะท้อนในห้องครับในห้องเนี่ยเราต้องการลดเสียงสะท้อนให้มากที่สุดถ้าไม่มีเสียงสะท้อนเนี่ยมันก็มีความถี่ไปชนดอกของเราครับผมครับข้างในเห็นไหมครับมี network 1ชุดครับสลับใส่เสียงแหลมตรงนี้ครับผมครับในตู้ก็มีการดีไซน์ออกแบบครบทุกอย่าง speakon ครับพวกเพจอะไรก็มีครบทุกอย่างครับผมสลับข้างในครับแข็งแรงครับเห็นไหมครับดูฝั่งนี้ครับมีการดามไม้หูจับอะไรทุกอย่างถือว่าเป็นตู้ที่แข็งแรงอีกหนึ่งตู้ครับที่เราออกแบบมาครับผมครับโทนเสียงก็ถือว่าได้การเลยก็ว่าได้ออกสไตล์ mid low ท้ายๆเสียงกลางโป่งๆพุ่งๆงั้นเองครับผมครับแล้วตัวนี้เราจะมี2รุ่นครับผมสำหรับให้ลูกค้าครับเดี๋ยวรุ่นแรกคือรุ่นนี้ครับผมครับ 17,900 บาทเห็นไหมครับจะเป็นลำโพงโครงปั๊มธรรมดาครับใครเล่นโอครับก็ 29,900 บาท มี 2 รุ่น 2 ราคาครับสำหรับตู้ horn load ตัวนี้ครับผมครับนี่ครับดูข้างในไปแล้วข้างหน้าก็ถือว่าการออกแบบดีไซน์ถือว่าตอบโจทย์มาก ก็จะประมาณนี้ครับรูปลักษณ์ของเขาครับผมครับอาจจะดูแบบทะลึกตึกตื้นนิดหน่อยครับผมครับเพราะว่ามันเป็นตู้ horn load นะครับผมครับสไตล์ horn load ต้องจำไว้ มันจะมีความถี่บางความถี่ที่ฮอปาก horn load boost ขึ้นมาครับและทำให้มันเสียงอ้วนขึ้นมาเองครับตู้ horn load ครับก็ดูเหมือนดังกว่าตู้หน้าเปิดครับผม
น้ำพึ่งเดินห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ ได้ครึ่งหวานบาดอุรา ต้องตาติด